สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ ก็รออยู่ FC ขอมาหลายอีหลี ดับล่างตรงๆ นะจ้า เพราะว่ามันเอาอยู่ เพิ่นว่าประหยัดทุนหลายๆ เพิ่นว่า
โอ้ย 7007 ดังๆ เนาะ เลย
จังว่าค่ะ ดังคักอีหลีเนาะ
งวดที่แล้วผมรับ 7 ไอ้ 07 กับ 8118 เพิ่นที่ว่าดังๆ เอาอยู่บ่เนาะ ว่าซั่นก็ผ่านไปได้ดีอยู่
เนาะค่ะ เลขดับเอาอยู่ค่ะ แต่ก็ลุ้นคือกัน แต่ว่าก็อู้ย ดังคักโพดเนาะ พัดมาออกเลขอันพี่วิ่งนี่ บนนี่ 2 กับ 3 นี่เนาะจ้ะ มาทั้งสองตัวเลยบนล่าง
ครับ แต่ว่า
ค่ะ
ไปเขาอยู่ในชุด 16 ชุดเด่นครับ กับชุดเต็มครับ ที่ผมส่งไปให้ก่อน
แม่นจ้ะ หวยออก แม่นค่ะ เบิ่งอยู่ที่ว่าเซียนส่งมาให้เบิ่ง 30 มันออกแล้วแหม จะแม่นบ่มักคัก อุ้ย เสียดาย
ผมว่า ผมสิเอาลงเลยล่ะ ผมก็ได้เอา 39 36 ลงในแปดชุดนั่น ผมก็เอา 30 ออก เพราะว่ามัน 30 มันออกไปแล้วนะ
แม่นค่ะ ผู้ใดว่ามันสิออกซ้ำอีกเนาะ
ผมก็เลยบอกว่ามันอยู่ใน 16 ชุดนั่นน่ะ คัน FC อยู่ในได้เพิ่นก็ได้เบิด เพราะว่า 16 ชุดเด่นตัด 00 มันก็จะ มันได้ 17 ชุด ก็เหลืออยู่ 16 แล้วก็ 30 มันก็มีอยู่ในชุดเต็ม แล้วก็ผมตัดลงหกชุด
จ้ะ
แต่ไปลงคลิป ผมเอาตัดออกนะ เพราะมันออกแล้วออกอีกเนาะ
แม่นอยู่จ้ะ แล้วก็ปันถ้าเฮาลงเบิด ผู้ลางคนก็ว่าหลาย แต่ว่าสาบนาก็จะบอกเพิ่นอยู่ดอก ถ้าแม่นผู้ใดอยากได้ชุดเต็ม คือบ่ลงชุดเต็มเบิด ก็ผู้ลางคนก็หลายอย่างเนาะค่ะเนาะ มันก็ยาก ก็สิให้เพิ่นโทรไปหาทางอันเซียนบ้านผือโดยตรง ถ้าผู้ใดอยากได้ชุดเต็มอีหลีเนาะค่ะ
ครับ ให้เพิ่นเอาไลน์เขาเลยครับ เอาเบอร์เขาไลน์เลย คันเขาบ่ได้ก็
โทรเอา
มาหาผม
จ้ะ อยู่อันเบอร์โทรเก่าก็คือ 0971499689 แม่นบ่จ้ะ
ครับ แต่มื้อนี้ผมก็คัดเด่นที่สุดอยู่ในชุดเต็มมันน่ะ เหลืออยู่หกชุดนี่ล่ะ คือเก่า แต่ว่ากับปักหลัก 10 นี่ล่ะ
จ้ะ
ก่อนว่างั้นมีสอง มีสาม มีหยังเนาะ มันมาเบิดทั้งบนทั้งล่างเลย
แม่นจ้ะ แม่น คิดว่า
ครับ
จ้ะ เอา บ่เป็นหยัง สู้ต่อเนาะ
ครับ ไอ้
จ้ะ
มื้อนี้ผมเว้าบ่ค่อยชัดปานใดเด้อ ผมปวดฟันอยู่ สาวบ้านนาเอ้ย เพราะว่าบวมเบิดปากก็ได้เว้าบ่อยากถูกคำบัด
เอา บ่เป็นหยังจ้า บ่เป็นหยังเนาะ กะให้หายไวๆ แต่ปานนั้นกะยังได้ตัวเลขมาแบ่งปัน เอาค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ หายไวๆ เด้อ จ้า
ลองถามมา มันปวดขึ้น ก็มาปวดนะ จังว่าก็เลยบอกเป็นคือคน
โอ้
มันอ้าปากแฮง
ค่ะ
ครับ ครับ
จ้า
เอาคือเก่านะ
จ้า
เอาเลขเด่นบนครับ
เด่นบนจ้า
มี5มี3มี6มี0
มี5มี3มี6มี0
ตัวนี้เป็นปักหลักสิบเลยครับผู้ใดมีหลักหน่วยก็เอาไปยิงใส่เองก็ได้ครับ
คือปักตายตัวเลยหลักสิบ
ครับงวดที่แล้วผมก็วางลงไป3 4ตัวน่ะที่ว่าปักหลักสิบเด่น 2กับ3ร่อง0มันก็มาวัดเลยมานำกันเลย
จ้ะ แมนค่ะมาทั้ง3ตัวเลยจ้ะ
2ก็ไปเป็น6 2ข้างล่าง
แมนจ้ะ
อันนี้ งวดมานี่วิ่ง5กับ3ครับ
วิ่ง5กับ3จ้า
ปรับคู่
จ้ะ
<coughs> มี55
55
56
56
35
35
36
36
65
65
6
66
ครับ6ชุดครับตรงๆเลยบ่ต้องกลับคือเก่าครับอยู่ในชุดเต็มเด่นที่สุดเลยเต็มครับ
จ้ะ จ้ะคือเด่น6คู่นี่เนาะ
ครับ
จ้ะ
ถ้า คันในช่วยดีคันรุดใน6ชุดนี่มันจะไปอยู่ใน16ชุดคือเก่าน่ะคือผมได้เคยบอกกับทั้งช่องนะครับ
จ้ะ
ครับ
ค่ะ
บนตรงๆเลยบ่ต้องกลับ
จ้ะบนตรงๆเด้อค่ะมีแต่บนแม่นบ่จ้ะ
ครับเอาข้างล่างมีครับมื้อนี้ข้างล่างมี
อ๋อค่ะเลขล่างจ้า
วิ่งล่าง7กับ9ครับ
วิ่งล่าง7กับ9จ้า
คู่70 71
70 71
90 91
90 91
ครับตามนี้แหละครับ
อันล่างนี่ตรงๆคือว่ากลับนำบ่จ้ะ
ตัวที่มันจะมีติดอยู่มันจะมี อีหยังอยู่ในเลขลับผมนี่ ตัวนี้บ่ต้องกลับก็ได้ครับมันจะมีติดอยู่ในเลขลับของผมอยู่90หรือ70นี่แหละ
อ๋อค่ะคือว่าบ่ต้องกลับบนก็ตรงๆล่างก็ตรงๆแม่นบ่จ้ะ
ครับครับ เพราะว่าคันบ่ได้ในเลขลับด่างผมนี่มันก็กลับได้ครับ
อ๋อ อ๋อ
มันสิมี70นี่แหละอยู่ โอ้นี่มันติดหนึ่ง
จ้ะ
มันไม่ติดอยู่17ของผมดับด่างนี่
ค่ะ
คือผมกลับให้แล้วนี่71นี่
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะโอเคค่ะ
19นี่กับ91นี่ผมกลับไปให้แล้วนี่
ค่ะ
ว่ามันติดดับของผมนะอยู่ข้างล่างนี่
ค่ะ
แต่7 90 09นี่กลับไปนั่งครับ
จ้ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะตามนี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวสาวบานะจะทวนตัวเลขจากเซียนบ้านผือให้ฟังเด้อพี่น้องจ๋า คลิปหน้า สาวบานะจะแยกเนาะค่ะเลขดับล่างตรงๆเป็นคลิปหน้าเด้อจ้ะคลิปนี้เป็นตัวเลขที่น่าลงทุนบนล่าง ค่ะแนวทางเด้อพี่น้องจ๋าสำหรับตัวเลขเซียนบ้านผือจ้า เด่นบนงวดนี้เพิ่นให้มามี5มี3มี6มี0เลข4ตัวนี่คือหลักสิบ ถ้าผู้ใดมีหลักหน่วยแม่นๆจับใส่ได้เลยจ้า วิ่งบน 5 กับ 3 เด้อพี่น้องจ้าจับคู่ให้มี 6 คู่ 55 56 35 36 65 แล้วก็ 66 จ้า เลขล่าง วิ่งล่างมี 7 กับ 9 พี่น้อง จับคู่ให้มี 70 71 90 และ 91 จ้า ผู้ใดอยากโทรหาทางเซียนบ้านผือได้โดยตรง หรืออยากได้เลขชุดเต็ม เลขชุดเต็มเพิ่นเข้าคู่งวดพี่น้อง งวดบางหันกับเข้า30เด้อค่ะ แต่เพิ่นตัดให้น้อยหาง แต่ว่าชุดเต็มนี่เพิ่นรับประกันเลยค่ะ บนตรงๆบ่ได้กลับ เข้าคู่งวดพี่น้อง โทรไปหาเพิ่นได้ที่ 097 149 9689 097 149 9689 จ้า เบอร์โทรทางเซียนบ้านผือได้โดยตรง ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มทางไลน์เพิ่นเพิ่นบ่มีไลน์กลุ่มจ้ามีแต่ไลน์ส่วนตัวก็ตามเบอร์โทรนี้ได้จ้า ถ้าแม่นผู้ใดเนาะค่ะ แอดไลน์บ่เป็นก็สามารถโทรพูดคุยได้เลยจ้าเพิ่นก็สามารถคุยนำได้เนาะ ก็ตามนี้จ้าบนตรงๆบ่ต้องกลับพี่น้อง ก็เป็นตานำไปลงทุนอยู่ค่ะ เพราะว่าเป็นเลข น้อยหางแล้วก็ตรงๆบ่ได้กลับ ล่างกะล่างตรงๆบนกะบนตรงๆจ้าแยกบนแยกล่างเด้อค่ะ ตามนี้จ้า คันผู้ใดอยากได้เลขดับไปคลิปหน้าเด้อพี่น้องเพราะว่าสาวบนาจะแยกคลิป ดับล่างตรงๆ แล้วก็เลขตัวหน้าลงทุนนี่แยกเป็น2คลิป เพราะว่าลางคนกะบ่เข้าใจค่ะเลขดับกับเลขสูตรหวยคำนวณ เอาค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้สำหรับตัวเลขเซียนบ้านผือก็ขอบบุญขอบคุณทั้งเซียนบ้านผือเนาะบ่สบายปานใดก็เว้าค่ะ ปวดแขวปานใดก็ยังนำตัวเลขมาฝากมาต้อนยังให้สัมภาษณ์ลงคลิปขอบบุญขอบคุณหลายๆขอให้หายวันหายคืนจ้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ